สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ 7 ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรคจนทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้วในที่สุดนีแกน เขาขนลูกน้องบุกมาเยี่ยมเยียนริกถึงอเล็กซานเดรีย และเท่านั้นยังไม่พอ พวกมันยังขนของใช้จำเป็น พร้อมทั้งอาวุธปืนไปจากชุมชนแห่งนี้จนหมดเกลี้ยง จนทำให้ตอนนี้คลังแสงที่พวกเขาเคยมี กลับกลายเป็นห้องรกร้าง แต่ทว่าตราบใดที่พวกเขายังมีลมหายใจ พวกเขาก็ยังคงต้องสู้และใช้ชีวิตต่อไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 5 ตัดภาพมาที่แม็กกี้ หลังที่ซาชาพาเธอนั้นมาถึงชุมชนฮิลท็อป ซึ่งเธอก็ได้เจอกับหมอคาสัน ชายที่เกลนนั้นเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ซึ่งหมอคาสันเขาก็พูดบอกกับเธอ ว่าตอนนี้คุณมีอาการรกลอกตัวก่อนกำหนด จึงทำให้เลือดออกทางช่องคลอด ซึ่งนั่นมันก็ทำให้คุณหลับไปนานกว่าที่ผมคิดเอาไว้ และพอเธอเริ่มมีแรง เธอจึงลุกขึ้นมาพร้อมกับเดินมาหาซาชา และแม็กกี้เธอก็ให้ซาชานั้นพาเธอเดินมาที่หลุมฝังศพของเกลนและก็จ่าอับราฮัม และหลังจากที่แม็กกี้เอานาฬิกาที่พ่อของเธอนั้นให้กับเกลนวางไว้ที่ด้านบนของหลุมฝังศพของสามีเธอ ส่วนซาชาเธอก็เอาซิก้าวางไว้ที่หลุมศพของจ่า เพราะนั่นมันคือสิ่งที่เขาชอบ พวกเธอทั้งคู่ต่างจ้องมองที่หลุมฝังศพของพวกเขา พร้อมกับนั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่ผ่านมา และทันใดนั้นเกเกอรี่ผู้นำชุมชนของที่นี่ เขาก็เดินเข้ามา พร้อมกับพูดบอกกับแม็กกี้ว่าไหนคุณบอกว่าคุณจัดการพวกนีแกนไปเรียบร้อยแล้วไง และพอเกเกอรี่เขาพูดจบ เขาก็พูดบอกกับพวกเธอทั้งสองคน ว่าพวกคุณควรรีบออกไปจากที่นี่ซะ เพราะตอนนี้พวกคุณกำลังจะนำปัญหามาให้กับพวกเราทุกคนในชุมชนแห่งนี้ แต่เกเกอรี่เขาก็ยังพูดบอกกับจีซัสอีกว่านายยังไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้อีกเหรอ ว่าชุมชนของพวกเรานั้นไม่สามารถร่วมมือกันในศึกครั้งนี้ได้อีกแล้ว และถ้าพวกเธอไปพ้นจากที่นี่ พวกเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยจากพวกนีแกน ตัดภาพมาที่อเล็กซานเดรีย ริกพยายามพูดบอกกับข่าวลูกชายของเขาว่าลูกต้องไปทำตัวห้าวไร้สติแบบนี้อีก เพราะครั้งต่อไป พวกมันอาจจะไม่ปล่อยลูกเอาไว้ ข่าวเขาจึงเดินมาพูดบอกกับแม่ใหม่อย่างมิโชน ว่าพ่อนั้นคิดผิดที่ยอมก้มหัวกับพวกมัน คุณเองก็รู้อยู่แก่ใจ และหลังจากนั้นซาชาเธอก็เดินมาคุยกับจีซัสว่านายต้องให้แม็กกี้อยู่ที่นี่ ตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง ส่วนฉันจะออกไปที่ด้านนอกกำแพง พร้อมกับหาเสบียง เพื่อเอามาแลกจ่ายเป็นค่าที่พัก เพื่อแลกกับการที่แม็กกี้นั้นจะได้อยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ ทางจีซัสเขาก็เลยพูดตอบกลับซาชาไป ว่าผมก็จะพยายามที่จะช่วยพวกคุณ และคืนนี้ผมจะลองคุยกับแกเกอรี่ดูอีกครั้ง ตัดภาพมาที่อีนิด หลังที่เธอแอบปีนข้ามกำแพงรั้วอเล็กซานเดรีย เธอก็ตัดสินใจที่จะออกไปหาแม็กกี้ที่ฮิลท็อปเพื่อคอยช่วยดูแลเธอ และระหว่างทาง เธอก็ได้เจอกับซอมบี้ตัวหนึ่ง และทันใดนั้นเอง มันก็มีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งตรงมาหาซอมบี้ตัวนี้ด้วยความเร็วสูง และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังขับรถพุ่งชนซอมบี้ตัวนี้จนลอยกระเด็นอีกด้วย ซึ่งชายที่ขับรถยนต์คันนี้นั่นก็คือคาวนั่นเอง ตัดภาพกลับไปที่ชุมชนฮิลท็อปจู่ๆมันก็มีเสียงเพลงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วชุมชนของพวกเขา ซึ่งเสียงเพลงนี้มันก็ดังออกมาจากรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ที่ด้านในชุมชนแห่งนี้ และพอซาชากับแม็กกี้ลุกตื่นขึ้นมาดู พวกเธอก็ต้องตกใจ เพราะบริเวณทางประตูทางเข้าชุมชนมันมีไฟลุกไหม้ และเท่านั้นยังไม่พอ มันยังถูกเปิดโล่งพร้อมสำหรับการบุกโจมตีกับพวกซอมบี้ที่เดินตามเสียงเพลงเหล่านี้มา ซาชาเธอจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปบนหลังคารถพร้อมกับรีบที่จะหาวิธีที่จะรีบไปปิดเพลงก่อนที่พวกซอมบี้พวกนี้มันจะแห่ยกโขยงไปมากกว่านี้ พอจีซัสเขาเห็นเขาก็ไม่รอช้า รีบปีนลงมาจากชั้น2เพื่อจะหาวิธีช่วยเธอนั้นปิดเสียงเพลงบ้าๆนี้ และพอซาชาเดินมาถึง เธอก็พบว่าประตูรถคันนี้มันถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา แถมกระจกของรถคันนี้มันก็ยังมีตะแกรงเหล็กเชื่อมปิดเอาไว้อีกด้วย จึงทำให้แม็กกี้เธอต้องตัดสินใจขับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ ขับถอยหลังขึ้นมาเหยียบรถเก๋งคันนี้ ให้มันแบนพังกลายเป็นเศษเหล็ก และมันก็ได้ผลในที่สุด เสียงเพลงมันก็หยุดลง แต่ว่าทางด้านซาชากับจีซัสพวกเขาทั้งคู่ก็ต้องพยายามจัดการปิดจ็อบพวกซอมบี้ที่บุกเข้ามาที่ด้านในชุมชนนี้ต่อไป เช้าวันต่อมาพวกเขาทั้งหมดก็เข้ามาที่ห้องทำงานของเกเกอรี่ ซึ่งซาชาเธอก็พูดขอร้องกับเกเกอรี่ว่าฉันกับแม็กกี้สามารถช่วยจีซัสปกป้องและดูแลคนของคุณที่ชุมชนแห่งนี้ได้ แต่เกเกอรี่เขาก็พยายามบอกปัดพร้อมกับพูดปฏิเสธพวกเธอไปทั้งคู่ ว่าเขาคงให้พวกเธอนั้นอยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่ทว่าระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆไซมอนลูกน้องมือขวาของนีแกน พวกมันก็บุกเข้ามาที่ด้านในชุมชน แกเกอรี่เขาจึงตัดสินใจพูดบอกกับจีซัสว่าพาสองสาวนี้ไปหาที่ซ่อนตัวที่ห้องเก็บของก่อน ก่อนที่พวกกลุ่มของเซเวียนนั้นมันจะบุกเข้ามาเจอตัวเธอเข้า และพอไซมอนเดินเข้ามาที่ด้านใน เขาก็พูดถามว่าแกเกอรี่ว่าแกเจอหรือเห็นคนในชุมชนอเล็กซานเดรียบ้างไหม ถ้าหากว่าแกร่วมมือกับพวกมัน หรือว่าแกให้ที่พักกับพวกมันแล้วล่ะก็ ฉันก็จะจัดการกับพวกแกเหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แต่ทางด้านไซมอน เขาก็ยังพูดบอกกับแกเกอรี่อีก ว่าแต่แกไม่ต้องเป็นห่วงคนพวกนี้แล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้พวกมันทำงานรับใช้ให้กับนีแกนแล้ว แต่ทว่าแกเกอรี่ตอนนี้เขาคิดที่จะหักหลังแม็กกี้กับซาชาพร้อมกับตัดสินใจ พาไซมอนเดินไปที่ห้องเก็บของห้องหนึ่งพอเกเกอรี่เขาเปิดประตูออกมาดูกลับพบว่าภายในห้องเก็บของนี้กลับมีแต่ขวดลังวิสกี้อยู่แทนที่เป็นตัวของสองสาวและพอไซมอนเห็นวิสกี้จึงทำให้เขาถึงกับยิ้มมุมปากพร้อมกับพูดบอกกับเกเกอรี่ว่าฉันขอบใจแกมากที่เอาของรักของแกทั้งหมดยกให้กับนีแกนและคราวนี้ล่ะฉันก็จะได้รับหน้าความดีไปเต็มๆและหลังที่พวกมันขนของกลับออกไปเกเกอรี่เขาก็ฉุนจีซัสยกใหญ่ที่จีซัสนั้นแอบย้ายพวกเธอไปซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าไปในห้องนอนของเขาแทนที่เอาพวกเธอเอาไว้ในห้องเก็บของที่เขาสั่งบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกจีซัสเขาก็เลยพูดตอบกลับเกเกอรี่ไป ว่าคุณอยากให้ข่าวนี้หลุดออกไปถึงพวกหูนีแกนหรือถึงหูคนในอเล็กซานเดรียไหมล่ะว่าคุณปฏิเสธที่จะเกี่ยวข้องกับพวกเขา และจีซัสเขาก็ยังพูดบอกกับเกเกอรี่อีกว่าต่อจากนี้ไปผมจะไม่ให้คุณคุมที่นี่อีกแล้วผมจะให้พวกเธอทั้งสองคนอยู่กับพวกเราที่นี่และพอแม็กกี้เธอเห็นว่าเกเกอรี่แอบไปหยิบนาฬิกาของพ่อของเธอที่เธอนั้นวางเอาไว้ที่หลุมศพของเกลนเธอก็เลยตัดสินใจหยิบมันมาจากเขาพร้อมกับตบหน้าของเกเกอรี่ไปอีกหนึ่งดอกและเธอก็ยังพูดบอกกับเขาอีกว่าต่อจากนี้ไปบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านของฉันตัดภาพกลับมาที่ข่าวหลังที่เขาลงมาจากรถเขาก็พูดบอกอีนิดว่าฉันจะไปฆ่าหัวหน้าของพวกมันฉันจะไม่ยอมทนต่อไปอีกแล้วเธอไปกับฉันไหมแต่ทางด้านอีนิดเธอก็เลยตอบกลับข่าวไปว่าฉันต้องไปหาแม็กกี้ที่ฮิลท็อปนายก็ควรจะไปกับฉันแทนที่ออกไปข้างนอกเพื่อไปจัดการกับพวกมันด้วยตัวคนเดียวและหลังที่พวกเขาทั้งสองคนแยกกันในที่สุดอีนิดเธอก็เดินขึ้นมาจนถึงฮิลท็อปพอเธอได้เจอกับแม็กกี้พวกเธอทั้งคู่ก็รีบเข้ามากอดกันด้วยความดีใจซึ่งตอนนี้ระหว่างที่พวกลูกสมุนของนีแกนซึ่งพวกมันกำลังขนของขึ้นรถจีซัสเขาก็แอบเข้ามาที่ด้านในรถแต่ทว่าเขากลับเจอข่าวอยู่ที่ด้านในรถของกลุ่มเซเวียนี้เช่นกัน และตอนที่ 5 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ 6 ตัดภาพมาที่ฮีทกับทาร่าหลังที่พวกเขาทั้งคู่ออกมาหาเสบียงที่ด้านนอกชุมชนจึงทำให้ตอนนี้พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่ากำลังเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างกับคนในชุมชนกับพวกเขาและฮีทก็พูดบอกกับเธอว่าวันนี้เราจะไปที่ชายฝั่งและหลังจากนั้นพวกเราก็ขับรถกลับไปที่อเล็กซานเดรียแต่ทว่าในที่สุดมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น จู่ๆวันหนึ่งกลับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเธอนั้นอาศัยอยู่ที่บริเวณชายหาดพวกเธอกลับเจอทาร่านอนหมดสติอยู่ที่ริมหาดและในขณะที่เลเชลกำลังจะใช้ไม้แหลมแทงปิดจ็อบทาร่าเนื่องจากเธอกลัวว่าทาร่านั้นเธอจะเป็นภัยเมื่อเธอฟื้นตื่นขึ้นมาแต่ทางด้านสาวที่ชื่อว่าซินดี้เธอก็เดินเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันเวลาพร้อมกับลากทาร่านั้นช่วยเธอขึ้นมาจากริมหาดเพื่อพยายามช่วยชีวิตของเธอเอาไว้และเท่านั้นยังไม่พอซินดี้เธอก็ยังกลับไปเอาน้ำดื่มอาหารพร้อมกับอาวุธเอามาวางไว้ให้ที่ข้างตัวของทาร่าอีกด้วยและพอทาร่าเธอฟื้นตื่นขึ้นมาเธอก็แอบสะกดรอยตามซินดี้ไปยังชุมชนของเธอ และพอเธอเข้ามาที่ด้านในป่าเธอกลับพบกับคนกลุ่มใหญ่ซึ่งพวกเขานั้นก็อาศัยอยู่ที่ริมชายหาดแห่งนี้แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วทาร่าเธอก็ถูกคนในชุมชนแห่งนี้จับตัวได้จึงทำให้ซินดี้รีบเข้ามาช่วยทาร่าก่อนที่เธอนั้นจะถูกคนในชุมชนของเธอสังหาร ซึ่งตอนนี้ปืนทุกกระบอกล้วนแต่เล็งมาที่ทาร่าเธอจึงตัดสินใจพูดตอบกลับทุกคนไปสั้นๆว่าฉันหลงเข้ามาฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครจึงทำให้ทาร่านั้นถูกนาธาเนียผู้นำของชุมชนแห่งนี้จับมาขังเอาไว้ในบ้านหลังหนึ่งและเธอก็พูดถามกับทาร่าอีกว่าเธอนั้นมาจากที่ไหนกันซึ่งทางด้านทาร่าเธอก็เลยพูดตอบกลับไปว่าฉันกับเพื่อนมาจากแอตแลนตาแต่ทว่าตอนนี้พวกเราก็เกิดพลัดหลงกันและทาร่าเธอก็ยังเล่าต่ออีกว่าตอนที่ฉันกับเพื่อนกำลังหาเสบียงกันที่แถวไซต์ก่อสร้างพวกเราก็เจอกับพวกซอมบี้ซึ่งเราก็พยายามหนีจนในที่สุดฉันก็ถูกมันชนจนตกลงมาที่ด้านล่างและหลังจากนั้นฉันก็สลบไปซึ่งตัวฉันก็คงน่าจะลอยตามน้ำมาจนมาเกยริมหาดแห่งนี้ ซึ่งทางด้านนาธาเนียเธอก็เลยพูดบอกกับทาร่าว่าฉันคงปล่อยเธอกลับออกไปหาเพื่อนเธอไม่ได้เพราะที่ที่เราอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเนื่องจากเธอเพิ่งรู้เห็นสถานที่รอบๆชุมชนของพวกเราพอตกดึกเคที่เธอก็พาตัวทาร่ามาร่วมกินมื้อค่ำกันที่บ้านของนาธาเนียและเธอก็แนะนำซินดี้หลานของเธอให้กับทาร่าได้รู้จักซึ่งทาร่าเธอก็เลยพูดขอบคุณซินดี้ที่เธอนั้นช่วยชีวิตของเธอเอาไว้และหลังจากที่ทาร่าโซยอาหารจนหมดเกลี้ยงต่อหน้าต่อตาของทุกคนแล้วเธอก็พูดถามคำถามเด็กต่อหน้าทุกคนว่าทำไมชุมชนแห่งนี้ถึงได้มีแต่ผู้หญิงทำไมฉันถึงไม่เห็นผู้ชายแม้แต่สักคนเดียวซึ่งนาธาเนียเธอก็เลยเป็นตัวแทนพูดตอบกลับทาร่าไปว่าตอนที่พวกเรานั้นต่อสู้กับกลุ่มอื่นจึงทำให้พวกผู้ชายที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้พวกเขาตายเกลี้ยงไม่มีเหลือและเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็ฆ่าชีวิตพวกเราในชุมชนเป็นจำนวนมากและหลังที่พวกเราหนีออกมาได้พวกเราก็เลยตัดสินใจมาซ่อนตัวหลบกันอยู่ที่นี่พอเธอได้ยินแบบนั้นทาร่าเธอจึงตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดว่าเธอนั้นมาจากสถานที่ที่เป็นชุมชนซึ่งที่นั่นพวกเราต่างดูแลกันและกันเรามีทั้งยาอาวุธและก็อาหารมากพอสำหรับทุกคนและทาร่าก็ยังพูดบอกกับนาธาเนียอีกว่าพวกเราสามารถร่วมมือกันได้ถ้าหากคุณต้องการ และหลังจากที่ทาร่าพูดบอกกับทุกคนได้อยู่สักพักในที่สุดนาธาเนียเธอก็ใจอ่อนเธอตัดสินใจให้เคที่กับเบียทิสกลับไปส่งที่อเล็กซานเดรียพร้อมกับดูชุมชนของเธอว่ามันเป็นจริงอย่างที่ทาร่าพูดเอาไว้หรือเปล่าแต่ทว่าระหว่างที่พวกเธอนั้นกำลังเข้ามาที่ด้านในป่า จู่ๆทาร่าเธอกลับคิดหนีแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ถูกเคที่จับและในขณะที่เคที่กำลังเล็งปืนมาที่เธอนั้นเธอก็พูดบอกกับทาร่าฟังว่ากลุ่มของเซเวียที่คนของเธอนั้นเคยเจอพวกมันนี่แหละที่เป็นคนฆ่าผู้ชายในชุมชนของพวกเราจนตายเกลี้ยงไม่ว่าผู้ชายหน้าไหนที่เขามีอายุมากกว่า10 ขวบพวกมันก็จะจับทุกคนมาเรียงกันพร้อมกราดกระสุนยิงจนพวกเขานั้นตายไปในที่สุด ซึ่งพวกเรารู้ดีว่าถ้าตัดสินใจปล่อยให้เธอกลับออกไปจากชุมชนของเราสักวันหนึ่งพวกเซเวียมันก็จะกลับมาหาพวกเราเจอซึ่งฉันก็ไม่ต้องการให้ใครในชุมชนของพวกเราต้องมาตายเพิ่มอีกและในขณะที่เคที่กำลังใช้ปืนยิงปิดจ็อบทาร่าแต่ทว่าซินดี้เธอก็สามารถเข้ามาช่วยทาร่าไว้ได้ทันเวลา และซินดี้เธอก็ยังพูดบอกกับทาร่าอีกว่าหลังจากที่เธอกลับออกไปเธอต้องห้ามบอกใครถึงเรื่องที่เจอในชุมชนของพวกเราเธอต้องสาบานก่อนฉันถึงจะยอมปล่อยเธอไปและก่อนที่ทาร่าเธอจะกลับออกไปซินดี้เธอก็ตัดสินใจให้ทั้งน้ำและก็เสบียงที่อยู่ในกระเป๋าเป้ของเธอพร้อมกับพาทาร่านั้นไปส่งที่สะพานที่เธอนั้นตกหล่นลงมาและพอมาถึง เธอก็ค่อยๆเดินฝ่าฝูงซอมบี้พวกนี้เพื่อจะมุ่งหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งของสะพานโดยมีซินดี้คอยยิงคุ้มกันให้กับเธอและในที่สุดทาร่าเธอก็เดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งที่ตรงจุดนี้นั่นก็คือจุดที่เธอกับฮีทนั้นพลัดหลงกัน เธอพยายามหาฮีทท่ามกลางฝูงซอมบี้แต่ทว่าเธอกลับไม่พบแต่อย่างใด และหลังจากนั้นทาร่าเธอก็ออกเดินมาตามทางจนท้ายที่สุดแล้วเธอก็สามารถกลับมาถึงอเล็กซานเดรียได้สำเร็จแต่พอมาถึงเธอก็ต้องช็อก เมื่อเธอรู้ข่าวการตายของเดนิสคนรักของเธอ และตอนที่ 6 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ